สวัสดีครับ มาพบเมนูพิเศษครับผมแจ่วกุ้งเนาะ คือกุ้งที่เฮาคั่วแล้วเฮามาตำนะครับ แล้วก็มานึ่งปลาทูใส่กะหล่ำครับผม
สวัสดีค่ะ
กินข้าวแลงครับนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ มักแตงครับผมบ่ได้เอาไว้กับเด้อครับ เอาไว้ตำมื้อเช้าครับผมส่วนมักแตงบ่ได้ให้แม่บ้านกินนะครับ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีผัก นี่คือแม่บ้านเพิ่นให้นึ่งปลาหมึกแห้งครับผมนะครับกินข้าวแลงนำกันมาทุกคู่ทุกคน แจ่วกุ้งหนึ่งปลาทูกับหนึ่งผักครับผมแล้วก็ผักสดครับ อย่าลืมเด้อบักแตงบ่ได้ให้กินนะครับ เอาไว้ตำอื่นเช้าครับผม
จ้าน้องหญิง
มีสุคู่สุคนนะครับ มาส่วนส่วนสุคู่สุคนครับ ผมมากินข้าวนำกันครับ ผมนี่ครับ แม่บ้านครับผม
อืมแซ่บจ้า
เพิ่นหยุมกินหัวกะหล่ำผักกะหล่ำหนึ่งครับ ผมให้หัวเอาวงดาฮะ <laughs> ครับผม บ๊ายบาย